โอเค ทีนี้ เรามาทำความเข้าใจกันในเรื่องสเกลสักนิดหนึ่งนะครับ Harmonic Minor Scale ใช่ไหม ถ้าเรียกภาษาบ้านๆก็คือแบบสเกลออกเป็นแขกๆอะไรแบบนี้ถ้าเรียกภาษาบ้านๆนะครับ ถ้าเราเล่นใน A minor ก่อนแล้วกันเอาตรงนี้ ใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูตำแหน่งนี้ก่อนเพราะว่าแถวนี้ ทำบ่อยๆแล้วทีนี้อย่างตรงนี้ เห็นนะ อ่านะ แล้วมันก็ลงคอร์ดได้เลยตรงนี้ นะ ถ้าเป็นตัวโน้ต กำกับ ตัวนี้คือ A แล้วตัวนี้ก็เป็น G sharp นะหรือว่า A flat โอเค แต่เราเรียกเป็น G sharp ดีกว่ามันจะได้ไม่สับสนเพราะว่าตรงนี้เรามี A อยู่แล้วใช่ไหมโอเคอันนี้ A อันนี้ G sharp นะเริ่มจาก G sharp ก็ได้หรือหรือจะ A ก็ได้ถ้ามาจาก G sharp ตรงนี้ นะ แล้วก็ A แล้วก็ B อ่า B เสร็จมันก็ไป C ตรงนี้ได้เลยจริงๆตรงนี้ก็ C เหมือนกันแต่เราจะเอาตรงนี้ นะ C แล้วก็เอ่อ D E แล้วก็ F อ่าแล้วก็ตรงนี้ นะ หรือหรือจะจับตรงนี้ก็ได้แบบนี้ อ่านี่เป็น E ถ้าเราจะเล่นในคอร์ดใช่ไหม อย่างเป็นลักษณะนี้ ถ้าเราใช้นิ้วนี้ เราก็มันแล้วแต่แต่เวลาผมผมจับนิ้วเนี้ยถ้าผมเล่นเริ่มด้วยนิ้วเนี้ย เราจะมาแบบนี้ก็ได้ อ่าใช่ไหม หรือแค่ อ่า มาจับรูปนี้ก็ได้นะครับนะ แล้วก็อ่าจริงๆแล้วรูปนี้จะเป็นถ้าให้ตรงตัวเลยก็คืออันนี้ ก็คือ F major เซเว่น นะ อ่าแต่ว่า ในทางฟลาเมงโก้เนี่ยมันจะเอามาใช้แทนกันได้มันเอามาเป็นเอ่อเป็นเป็นแทน A minor ก็ได้ ได้เหมือนกัน หรือจะเล่นเป็น D minor ก็ได้เหมือนกันหรือจะเป็น D minor ไนน์นะอันนี้ หรือจะแบบนี้ นะ ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเราเราต้องรู้กรุ๊ปคอร์ดของมันก่อนเราถึงจะหยิบมันมาใช้งานได้นะครับอ่าอย่างนั้นถ้าผมเล่นแบบนี้ อ่าแบบนี้ก็ได้ นะ ทีนี้ ถ้าเรา เล่นลงไปข้างล่าง แล้วก็เราสามารถที่จะมาตรงนี้ได้ แล้วเจอกันใน วันถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ